าม เพราะฉะนั้นหน้าที่ของผู้สื่อข่าวภาคสนามคือใครอะไรที่ไหนนะฮะ
ครับ
ส่วนในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ข่าว
อืม
อันนั้นเป็นหน้าที่ของคอลัมนิสต์นะครับ
อ่า
อื
อันนี้
ค่ะ
ม
ต้องแยกแยะบทบาทให้ถูก
ค่ะ
แล้วก็ผมถือว่าเป็นจรรยาบรรณที่นักข่าวนะครับรุ่นน้องๆเนี่ยจะต้องตั้งสติตัวเองนะฮะว่า
อืม
positioning ของตัวเอง ในบทบาทหน้าที่ในสังคมตัวนี้อยู่ตรงไหน ถ้าหากคุณต้องการที่จะเป็นคอลัมนิสต์นะฮะคุณทำหน้าที่นี้จบก่อนนะฮะ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ฝึกเขียนฝึกนำเสนอบทความต่อบรรณาธิการ เพราะให้คุณมีพื้นที่ในการเขียนบทความในหนังสือของคุณก่อน แล้วบรรณาธิการยอมรับก่อน ค่อยเสนอทัศนะส่วนตัวของคุณลงไป
ครับ
ค่ะยังขออนุญาตนิดนึงก็คือ
ผม เชิญครับอาจารย์
เอ่อเนี่ยพูดคุณแม่หนึ่งพูดมาประเด็นนี้ดีมากว่า
ฮะ
หน้าที่ของนักข่าวก็คือไปถามมาว่าใครทำอะไรอย่างไรที่ไหนนะคะ
ครับ
ครับ
ด้วยเหตุผลอะไรได้แต่ไม่ใช่ไปตำหนิอย่างสมมุติคุณต้องการจะถามว่าทำไมเนี่ยได้
ครับ
นะคะเอ่อเอ่อเมื่อไหร่ความชัดเจนจะจะมีความชัดเจนในเรื่อง
ครับ
ครับ
ตัวเลขที่ประชาชนกำลังเฝ้ารออย่างนี้ไม่เป็นไรนะ
ครับ อือฮึอือครับ
ท่านถ้าเกิดว่าท่านรัฐมนตรีเนี่ยนะคะไม่สามารถที่จะบอก ได้อย่างชัดเจนนะคะแล้วก็ไม่สามารถจะให้ตัวเลขหรือว่าให้วันต่อมาว่าโอเคในในสัปดาห์หน้าเนี่ยตัวเลขจะชัดเจนขึ้น
ครับ
ประชาชนจะตัดสินเองค่ะ
เพราะรายงานรายงานข่าวไปอย่างนั้นใช่ครับ
ตัดสินเองว่า
ครับ
ใช่ครับ
เออมันถูกชัดเจนไม่ชัดเจนพอนะคะคุณไม่ต้องมาตัดสินแทนประชาชนหมายถึงสื่อนะค่ะ
ครับ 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 ผมมีนิดนึงผมขอเสริมนิดนึงเพราะว่าเป็นเรื่องของจรรยาบรรณผมก็ไปหาค้นหาจรรยาบรรณหลักจริยธรรมแห่งวิชาชีพหนังสือพิมพ์
ค่ะ อืม
นะฮะไม่ทราบว่านักข่าวที่ถามเนี่ยเป็นหนังสือพิมพ์หรือว่าโทรทัศน์หรือวิทยุนะแต่อันนี้น่าจะใช้ได้ในหมวดที่สี่เป็นแนวทางการปฏิบัติของหนังสือพิมพ์และผู้ประกอบวิชาชีพหนังสือพิมพ์นะครับข้อที่ยี่สิบห้าเขียนว่าการได้มาซึ่งข่าวสารหนังสือพิมพ์พึงใช้วิธีที่สุภาพและซื่อสัตย์ อันนี้ซื่อสัตย์นะนะไม่ไม่สงสัยเท่าไหร่หรอกแต่สุภาพหรือเปล่า
คนเอ่อจริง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 คำว่าซื่อสัตย์นี่มาจากคำว่าซื่อสัตย์ต่อข้อเท็จจริงนะครับไม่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 ใช่จงรักภักดีกับ
คุณผู้ชมดูดูเอาเองได้ อ๋อฮะ อ๋อครับ
รัฐมนตรีช่วย หรือว่าจงรักภักดีกับ
ครับ
บรรณาธิการของ
ครับ
อืม
หนังสือพิมพ์ที่สังกัดอยู่นะครับ
อ่าซื่อสัตย์ต่อข้อเท็จจริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปไปไปดูกันได้แล้วก็ข้อสามสิบนะฮะภาษาที่ใช้ในหนังสือพิมพ์พึงหลีกเลี่ยงคำที่ไม่สุภาพหรือมีความหมายเหยียดหยาม
ครับ อืม
นะก็คุณผู้ชมตัดสินเอาเองแล้วกันว่าการสัมภาษณ์ของนักข่าวเมื่อกี้เนี้ยเป็นยังไงกันบ้างอันนี้เป็นเป็นหลักจริยธรรมที่มีเมื่อปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคุณมานิตสุขสมจิตเป็นประธานสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติ
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็แน่นอนว่าไม่ไม่ได้เป็นฝั่งเสื้อแดงแหละแสดงว่านี่น่าจะเป็นหลักที่ใช้ได้ถ้าคุณอยู่ฝั่งเดียวกับเขา
อืม
แต่ผมอยากให้ดูคลิปสุดท้าย
ค่ะ
ครับ
อืม
คุณผู้ชมดูให้ได้แล้วก็จะจะรู้ว่าทำไมนักข่าวเขาต้องทำอย่างนี้กัน
ค่ะ
ไปดูกันเลยครับคลิปที่สาม
ครับ
ท่านเรียนถามจริง ๆ เลยนะ ที่ที่ ที่หายไปสองสามวันเนี่ย แล้วบอกว่าไปซุ่มทำข้อมูลเนี่ยทำข้อมูลอะไรเหรอคะเพราะมาชี้แจงแล้วหนูไม่เห็นมีข้อมูลอะไรใหม่เลย แล้วมันไม่ได้อะไรเลยอะ
ถามนี่เหนื่อยไหมเนี่ย
แบบแถมมาแถลงข่าวช้าอีกอะแล้วก็บอกว่าทำข้อมูลอะ
ถามเนี่ยเหนื่อยไหมเนี่ย ถามนี่เหนื่อยบ้างไหมเนี่ย
ท่านกระทรวงพาณิชย์เป็นจำเลยสังคมแล้วนะท่าน
ท่าน
พวกผมก็โดนเหมือนกันเนี่ยว่าก็นักข่าวพาณิชย์ทำอะไรอยู่ ตามก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ แล้ววันนี้ออกมาก็ไม่ชัดเจน
อย่างนี้ครับผม
แค่ถามว่าใช้เงินไปเท่าไหร่ขาดทุนไปเท่าไหร่ ถ้าบอกว่ามันมีประโยชน์ได้ทำไมตอบไม่ได้ว่ามันขาดทุนไปเท่าไหร่อะคะท่านทำไมมันยากนะคะ ตอนอนุมัติงบประมาณเห็นแบบง่ายจังเลยอะแค่ถามว่าขาดทุนเท่าไหร่เองทำไมโยนไปโยนมาแล้วมานั่งกันตั้งสี่ห้าคนสี่ห้าท่านอะเป็นผู้ใช้เงินโดยตรงเป็นผู้เกี่ยวข้องกับโครงการโดยตรงทำไมตอบประชาชนไม่ได้อะคะ
นี่เป็นนักข่าวถามนะไม่ใช่การอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภานะ
ค่ะ
แต่แต่เห็นบรรยากาศแล้วคล้ายๆกันจะมีความความเห็นไหมไม่มีเดี๋ยวผมก็จะเสริมนิดนึง
ค่ะ นี่คืออันอันตรายยิ่งกว่าในสภาคุณคุณบูเพราะว่าต่างคนต่างในสภานั้นต่างคนต่างมีบทบาท
ครับ
แล้วก็
ฮะ
ประธานสภามีความเป็นคนกลางไงที่สามารถจะให้
ครับ
ครับ
โอกาสทั้งสองฝ่ายเท่าๆกัน
ฮะ
นะคะ แต่เนี่ย
อันนี้มัน
รัฐมนตรีและก็
อันนี้ไม่มีคนกลาง
ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการตอบโต้กับนักข่าวนี่เสียเลยนะ
ครับ
เนี่ยเขาก็เลยจะต้องแบบเก็บอารมณ์นะคะ แล้วก็ยอมถูกเป็นฝ่ายกระทำ
ครับ
แล้วก็เมื่อกี้
อย่างต่อเนื่อง
แล้วก็เมื่อกี้มีคำหนึ่งฮะ
บอกว่าอะไรนะ จำเลยสังคมหรือเปล่า
เออเออใช่ฮะก็คืออันนี้ยืนยันจุดเดิมนะว่ามันได้ผ่านขอบเขตเอ่อเอ่อสื่อมวลชนได้
อ่า
ครับ
ใช้อำนาจของตัวเองนะฮะเลยขอบเขต
อืม
คล้ายๆกับองค์กรอิสระทั้งหลายนะฮะ
นี่ไงดิฉันนึกเหมือนคุณไม่หนึ่งเลย
ที่ ที่ ที่แบบกำลังมีบทบาทอยู่ในสังคมไทยตอนนี้นะฮะตอนนี้เรา
ฮะ
ต้องตระหนักในหน้าที่ของแต่ละบุคคลนะฮะ
ครับ
อืม
จริงๆแล้วนี่นะครับเป็นหัวใจเลย
แล้วไปถูกตรวจสอบได้ไหมบทบาทสื่อเหล่านี้
ในใน
สื่อก็
ถูก
ก็ตรวจสอบกันเองครับถ้าตามที่ที่ที่มีอยู่ก็คือมีสภาการหนังสือพิมพ์
ถูกตรวจสอบได้ไหม อ่า
สภาวิชาชีพต่างๆนะฮะส่วนหนึ่งและส่วนหนึ่งก็จะมีกสทช.เป็นผู้ควบคุมในด้านกฎหมายของสื่อ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ้าใครละเมิดจริยธรรมละเมิดจรรยาบรรณ
อืม
นะฮะถ้าถ้าอย่างนั้นก็เป็นกว้างๆ
ครับ
แต่ผมว่าถ้ากรณีนี้นะถ้าเป็นบรรณาธิการหรือเป็นนักข่าวอาวุโสหรือคนที่อยู่ในสำนักพิมพ์นะดูการทำงานของของเรียกว่าลูกน้องของคุณแล้วเนี่ยก็น่าจะเรียกมาสอบถามมาคุยกันหน่อยว่าสุภาพหรือเปล่าทำงานเหมาะสมหรือเปล่า
จริงๆผมมองประเด็นเรื่องความสุภาพและหยาบคายนะเป็นประเด็นปลีกย่อย
ฮะ อ่าใช่ครับ
แต่ประเด็นหลักคือเรื่องความเป็น
อืม
วิชาชีพ
มืออาชีพ
ครับ
ความเป็น professional นะครับ
professional อืม
อือฮึ ครับอย่างนั้นผมขอตบจบท้ายนิดนึงแล้วผมเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังข้อมูลนี้
ค่ะ
เป็นเรื่องของการศึกษาด้านจริยธรรมสื่อมวลชนครับเป็นเป็นหัวข้อศึกษาของคุณจักรกฤษเพิ่มพูนนะฮะสังกัดกลุ่ม Media Insight Out นะฮะมีหลายหัวข้อแต่หัวข้อหนึ่งเขาเขียนเรื่องถึงอคติส่วนตัวของนักข่าวเดี๋ยวเดี๋ยวภาพเดี๋ยวเพลย์ภาพประกอบบรรยากาศในกระทรวงพาณิชย์ก็ได้นะฮะผมจะพูดอย่างนี้เลยว่าเขาเขียนไว้ว่าอคติส่วนตัวของนักข่าวเนี่ยนะครับนี่เป็นบรรยากาศการแถลงข่าวนะฮะจะเห็นว่าไม่ได้ไม่ได้สัมภาษณ์ส่วนตัวละ นักข่าวก็เป็นเช่นเดียวกับคนทั่วไปคืออาจมีความเชื่อหรือทัศนคติในเรื่องต่างๆเช่นแนวคิดทางการเมืองศาสนาหรือมีความรู้สึกไม่พอใจแหล่งข่าวไม่ถูกชะตาหรืออารมณ์ความรู้สึกต่างๆนอกเหนือเหตุผล ซึ่งในการหาข่าวนักข่าวจะต้องแยกแยะอคติส่วนตัวออกจากการรายงานข่าว นักข่าวอาจจะมีความคิดและอุดมการณ์ทางการเมือง ซึ่งอาจจะขัดแย้งกับแนวคิดของคนส่วนใหญ่ในสังคม แต่ในการรายงานข่าวจะต้องคำนึงถึงหลักการพูดความจริง นั่นหมายถึงการรายงานข่าวอย่างตรงไปตรงมา ไม่ลำเอียง เช่น ในเหตุการณ์สลายการชุมนุม หากมีการใช้อาวุธทำร้ายประชาชน นักข่าวก็ต้องรายงาน อ่าอันนี้จบแล้ว
อืม ครับ
แล้วก็เอามาเปรียบเทียบให้เห็นว่าการทำหน้าที่ของสื่อ อันนี้ไม่ได้รายงานข่าวการยิงกันหรอก แต่ว่ามีความอคติลำเอียงไปไหม ใส่อารมณ์ไปไหม แล้วก็ต้องการค้นหาความจริงหรือต้องการจะได้
ครับ
keyword บางอย่างมาเพื่อพาดหัวข่าว แล้วก็จะโจมตีกระทรวงพาณิชย์
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะก็เหมือนมี
ผมก็ผมมีเท่านี้
ค่ะ เหมือนมีการตั้งธงไว้หรือเปล่าว่า
ครับ
ครับ
ต้องการในอย่างที่เราพูดนะคะเรื่องคำว่าขาดทุนนะคะ
ต้องการยอมรับว่าขาดทุน
ครับ
ค่ะนะคะแล้วค่ะแหมนะคะ
ให้ได้
ช่วงแรกก็เข้มข้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องพักสักครู่กับทันเกมสื่อพบกันในช่วงที่สองสักครู่ค่ะ
ครับ
ค่ะ กลับมาพบกับทันเกมสื่อในช่วงที่สองนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในอีกประเด็นหนึ่งนะคะคุณไม่หนึ่งคุณบูก็คือ
ครับ
ครับ
เรื่องของการ์ตูนการเมืองนะคะซึ่งจริงก็เคยเชิญคุณพี่ทองทัศน์เทพารักษ์มานะคะได้ความรู้มากทีเดียวนะคะแล้วยังมีการ์ตูนเซียนะคะซึ่งเราก็ได้พูดถึงไปแล้วว่าท่านกำลังป่วยอยู่ด้วยแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาพูดคุยกันในผลงานของท่าน
ครับ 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 ครับ
นะคะที่หลายคนยังไม่ได้ไปวิเคราะห์ดูนะคะแต่ว่าที่แน่ๆดิฉันคิดว่า เราจะไม่เห็นการ์ตูนนะคะปรักปรำว่าขาดทุน
ครับ
นะ นะคะก็คือจะไม่ใส่ปากแบบนี้ขึ้นมานะเพราะว่าท่านค่อนข้างมีจรรยาบรรณอ่ะคุณไม่หนึ่งการ์ตูนเซียค่ะ
ครับ
ครับ ก็ ที่เราจะพูดถึงก็เหมือนกับที่ผมเกริ่นไว้ตั้งแต่แรกฮะว่า บางครั้งบางคราวเนี่ยผู้ที่เท่าทันเกมของสื่ออำมาตย์เนี่ย
ค่ะ
ก็มักจะ เอ่อเป็น เหมือนกับไม่ได้ทำหน้าที่หลักนะฮะก็คือไม่ได้เป็นคอลัมนิสต์ที่เขียนบทความหรือไม่ได้เป็น
อืม
ครับ
นักข่าวนะฮะแต่ จุดหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับสังคมไทยคือหลังการรัฐประหารปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยข้อเท็จจริง ทั่วไป ไม่ค่อยปรากฏในสื่อกระแสหลักแล้วก็ไม่ได้รับการรายงานตามตามสภาพความเป็นจริงแต่ปรากฏว่าข้อเท็จจริงเหล่านั้นได้คลี่คลายตัวเองและได้ได้รับการบรรจุ
อืม
ลงในช่องเล็กๆของหน้าหนังสือพิมพ์รายวันเล่มหนึ่งก็คือหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับหน้าสามอันนั้นก็คือเอ่อช่องการ์ตูนของคุณเสียไทยรัฐนะครับเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าหลังการรัฐประหาร
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย สาระสำคัญที่เสียเอามาทำเป็นการ์ตูนเนี่ยได้สะท้อนสภาพความเป็นจริงทางสังคมอย่างเด่นชัดที่สุดแล้วก็ต้องยอมรับอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเป็นข้อมูลข้อเท็จจริงที่สื่อ ที่ทำหน้าที่บทบาทสื่อในส่วนอื่นๆเลือกที่จะเซ็นเซอร์ตัวเองนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของการรัฐประหารหรือว่าเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลที่ตอนนั้นมีคำที่เรียกว่าเทพอุ้มสม
ครับ
ก็คือตการจัดตั้งรัฐบาลในราบสิบเอ็ดนะครับ
ในค่ายทหาร
ครับครับ
ครับ
ก็เนี่ยก็คือวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาพูดถึงนักเขียนการ์ตูนท่านนี้ก็คือคุณเซียไทยรัฐหรือท่านที่มีชื่อจริงว่าคุณศักดาเอี่ยวนะครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ท่านเองก็คงเป็นที่รับรู้ของประชาชนที่เป็นแฟนการ์ตูนท่านส่วนหนึ่งนะครับว่าท่านได้
อืมฮะ
ประสบ สภาวะการเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นะครับตอนนี้คือท่านมีอาการเลือดออกในสมองแล้วก็ต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลแล้วตอนนี้ก็ออกมาพักฟื้นอยู่ก็มีคนที่มีความเป็นห่วงเป็นใยก็
ครับ ครับ
ค่ะ
คือคนที่เห็นคุณค่าของท่านว่าท่านเป็นสื่อตัวเล็กๆนะครับแต่ยืนหยัดในจุดยืนเรื่องเรื่องข้อเท็จจริงทางสังคมนำเสนอสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยตั้งแต่ก่อนหน้ารัฐประหารหรือว่าช่วงวิกฤตการรัฐประหารและโดยเฉพาะที่สำคัญนะครับก็คือในช่วงที่มีการปราบปราม สลายสังหารผู้ชุมนุมที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และที่สาหัสที่สุดก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับที่สื่อเซ็นเซอร์ตัวเองแต่ท่านกลับเป็นสื่อ น้อยแทบจะหนึ่งในร้อยนะฮะที่ยืนหยัดที่จะนำข้อเท็จจริงเหล่านี้มานำเสนอในลายเส้นการ์ตูนนะครับแล้วก็ตอนนี้ท่านก็ได้รวบรวมนะฮะรวบรวมจริงๆการรวบรวมผลงานของท่านเนี่ยได้ดำเนินการมาต่อเนื่องนะฮะ ถึงวันนี้เป็นเล่มที่สี่แล้วนะฮะที่ที่รวบรวมมานะครับเล่มที่สี่นี่ก็เป็นเรื่องราวสาระที่พูดถึง รัฐบาลที่มาจากการจัดตั้งในค่ายทหารยอมยุบสภาแล้วก็เริ่มต้นยุคสมัยใหม่แห่งรัฐบาลเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาพูดถึงเรื่องนี้
ครับ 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 ฮะ ครับ
นะก็ไม่ทราบว่าทางคุณบูหรืออาจารย์หวานเนี่ยได้เห็นบทบาทของการ์ตูนิสต์ท่านนี้มาบ้างหรือไม่อย่างไร ครับ
ครับอาจารย์หวานว่าไง
ค่ะ ก็ติดตามนะคะ แล้วก็คือชื่นชมอยู่สองสองส่วนคุณคุณคุณไม้หนึ่งคุณบูก็คือเอ่อชอบเอ่ออะไรนะ
ครับ
ฆาตกรอะ
ครับ
<laughs> ฆาตกรร้อยศพเนี่ยนะคะ กับเอ่อ
ชอบตัวเดียวกันเลย
ชอบตัวเดียวกันใช่ไหมชอบฆาตกรคือ
อืม ใส่ไอ้โม่งใช่ไหมแล้วก็ถือมือแล้วมีตะขอ
เออแล้วชอบมืออะ แล้วมันมีมือที่อยู่เหนือฆาตกรนี้ มีมือที่เอื้อมลงมา
มือ มือที่เอื้อมลงมา
โอ้โหมันสะท้อนภาพของปัญหาของวิเคราะห์สังคมไทยได้จบในหนึ่งช่องนะ
แต่มือมือที่เอื้อมลงมาเนี่ยจะสังเกตว่าจะเห็นว่าเป็นเสื้อแล้วก็ใส่เป็นลายไทยคล้ายๆเป็นชุดพระราชทาน
มันจะมีมือ อ้าว
ใครชอบใส่ชุดนะอ่ะใช่ไหม
อืม
อืม
สังเกตจริงๆเขาไม่ได้เป็น
ครับ
ทุกต้องดูทุกรายละเอียดนะฮะงานการ์ตูนเนี่ยนะฮะเป็นงานที่ดูใช้เวลาต้องอ่านนานมาก
มือที่ ครับ ฮะ
ค่ะ
ครับ
ประวัติศาสตร์ค่ะ นะคะขอขอแนะนำเลยว่ามันคือการบันทึกประวัติศาสตร์ผ่าน ช่องเล็กๆนะคะ ที่บอกอะไรได้เยอะมากจริง
แล้วก็ถ้าเวลาคุณเซียเขียนถึงนักการเมืองหนุ่มๆท่านหนึ่งที่เคยได้เป็นผู้นำระดับสูง
ๆอ่ะ อ่ะ
ก็จะมีรูปหัวกะโหลกติดอยู่
ครับ
ใช่
ก็สื่อให้เห็นว่าเขาเคยเป็นเขาเป็นฆาตกรหรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
แต่ไม่ได้เขียนนะว่าเป็นเป็นใครอะไรหน้าตาดูหล่อๆนะฮะ
ครับก็ก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะรับทราบตัวตนของคุณเซีย หรือว่าพี่ศักดาเอียวเนี่ยผ่านผ่านลายเส้นการ์ตูนนะฮะแต่ในการรวบรวมการ์ตูน
ครับ ฮะ